I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ขอขอบคุณ True Vision สดทุกจุด สดทุกจอ สนใจสมัคร True Vision โทร 02 700 8000 สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เปแอสเชไล่อัดอาบาเลซิก 3-0 ทะลุเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นทีมแรก ปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเหนือชั้นกว่าไล่อัดสโมสรอาบาเลซิกไปอย่างขาดลอย 3-0 ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จแล้วนะฮะโดยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับรอบรองชนะเลิศเมื่อค่ำคืนวันอังคารที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมาที่สนามเอสตาดิโอนดาลุสซึ่งสนามเป็นกลางนะครับผลปรากฏว่าเปแอสเชปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะอาบาเลซิกไปอย่างขาดลอย 3-0 นะครับโดยได้ประตูจากมาร์กินยอนในนาทีที่ 13 นาทีที่ 12 จากเอนเคลดิมาเรียนำไปเป็น 2-0 นะครับแล้วก็มาปิดท้าย 3-0 ในนาทีที่ 56 จากฮวนเบอร์นาร์ดนะครับเจ้าเกมปารีสแซงต์แชร์แมงก็เอาชนะอาบาเลซิกไปอย่างขาดลอย 3-0 นะฮะขาดว่ามันขี่ไซลวดก็ไปรอเข้าชิงชนะเลิศเป็นทีมแรกนะครับโดยจะรอพบคู่ระหว่างบาเยิร์นมิวนิกที่จะพบกับโอลิมปิกลียงนะฮะ เราไปต่อข่าวสโมสรลิเวอร์พูลกันเลยนะครับท่านผู้ชม แคมป์หงป่วนสื่อเปิดเผยลิเวอร์พูลติดโควิด1รายที่ออสเตรีย แคมป์หงเจอโควิด สื่อเปิดเผยนะฮะมีบุคลากรอยู่1รายของลิเวอร์พูลติดโควิด -19 ระหว่างเข้าแคมป์เก็บตัวที่ออสเตรียขณะที่โฆษกยันนะฮะทีมจะยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงแผนในช่วงปรีซีซั่น สโมสรลิเวอร์พูลนะครับแชมป์พรีเมียร์อังกฤษจะยังคงเข้าแคมป์เก็บตัวที่ประเทศออสเตรียต่อไป แม้มีรายงานข่าวออกมาเมื่อวันอังคารที่ 18 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับว่ามีบุคลากร1รายของสโมสรติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ก็ตามนะครับ โคเน่ไซตุงนะสื่อออสเตรียรายงานว่าแคมป์หงแดงลิเวอร์พูลมีเคสที่ติดโควิด -19 อยู่1รายอย่างไรก็ตามก็ไม่ได้ให้รายละเอียดข้อมูลว่าเป็นนักเตะหรือเจ้าหน้าที่ทีมนะครับโดยในเวลานี้สถานการณ์บรรยากาศการฝึกซ้อมของทีมที่ซาเฟเดนส์ยังคงดำเนินต่อไปตามปกตินะครับ ขณะที่โฆษกของสโมสรลิเวอร์พูลก็ไม่ได้ปฏิเสธหรือยืนยันกับข่าวที่ออกมาโดยเปิดเผยกับเดอะมิเรอร์สื่อในเมืองผู้ดีแค่ว่าทีมจะอยู่เข้าแคมป์เก็บตัวที่ออสเตรียต่อไปตามเดิมตลอดสัปดาห์นี้และลงเล่นเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นก่อนที่จะกลับเกาะอังกฤษเพื่อลงเตะในศึกชิงโล่คอมมูนิตี้ชิลด์กับอาร์เซนอลที่สนามเวมบลีย์สเตเดียมในวันเสาร์ที่ 29 สิงหาคมนี้นะครับทีนี้ผลการตรวจสอบของบุคคลดังกล่าวก็ยังออกมาเป็นบวกก็จะต้องแยกออกไปกักตัวเป็นระยะเวลาอย่างน้อย 7 วันจนกว่าผลตรวจสุดท้ายจะออกมาเป็นลบนะครับ แต่รายงานอีกสื่อหนึ่งนะฮะในประเทศออสเตรียก็บอกว่าคนที่ติดโควิด -19 น่าจะเป็นดีว็อกโอริกี้นะครับแฟนๆก็อย่าเพิ่งปักใจเชื่อนะครับเดี๋ยวรอยืนยันจากทางสโมสรก่อนนะครับว่าจะเป็นใครในการติดโควิด -19 ในสโมสรลิเวอร์พูลครับแต่ที่แน่นอนมีติดแล้วนะครับ1รายนะครับก็รอดูนะครับว่าจะเป็นใครยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับแต่อีกแหล่งข่าวบอกว่าเป็นดีว็อกโอริกี้นะฮะ หงส์ส่งลูอิสแบ็กดาวรุ่งบ่มเพาะในลีกเดิง ลิเวอร์พูลส่งตัวฟูลแบ็กดาวรุ่งอดัมลูอิสไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับสโมสรอาเมียงในเวทีลีกเดิงฝรั่งเศสแล้วนะครับรายงานนี้จากสเก็ตสปอร์ตนะครับสื่อของอังกฤษรายงานมาว่าลูอิสประสบความสำเร็จในการเซ็นสัญญากับอาเมียงเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยเป็นสัญญายืมตัวตลอดทั้งฤดูกาล 2020 ถึง 2021 โดยฟูลแบ็กวัย 20 ปีนะฮะจะไปหาประสบการณ์ในศึกลีกเดิงหรือลีกรองของฝรั่งเศสในฤดูกาลหน้าเพื่อเป้าหมายสูงสุดการกลับมาอยู่ในทีมชุดใหญ่ของหงส์แดงของเจอร์เก้นคล็อปให้ได้นะครับหลังมีการต่อสัญญายาวกับสโมสรในถิ่นแอนฟิลด์ออกไปเมื่อเดือนที่แล้วทั้งนี้ลูอิสได้ประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลไปแล้วในฤดูกาล 2019 ถึง 2020 ซึ่งเกมเอฟเอคัพรอบ 4 นะครับนัดแข่งใหม่ที่เอาชนะชูบิรีทาวน์ 1-0 ที่สนามแอนฟิลด์โดยลงเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายครบ 90 นาทีนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับเจ้าหนูอดัมลูอิสไปฝึกฝีเท้ามาให้เก่งๆนะครับเพื่อมาเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลของพวกเรานะฮะ หงส์แดงคิดหนักอีกแล้ว 5 สโมสรมารุมมาตุ้มรุมแย่งเรียนบรูสเตอร์สโมสรลิเวอร์พูลนะครับกำลังชั่งใจอย่างหนักว่าจะจัดการอนาคตของเรียนบรูสเตอร์กองหน้าคนหนุ่มได้อย่างไรเมื่อมีไม่ต่ำกว่า 5 ทีมร่วมลีกอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมด้วยซึ่งตัวนักเตะก็แสดงจุดยืนหากย้ายออกต้องไม่ใช่สัญญายืมตัวแต่เป็นการซื้อขาดเพื่อมีเวลาปักหลักจริงจังรายงานจาก Goal.com นะฮะว่าหัวกระไดศูนย์ฝึกเมลวูดคงไม่แห้งตลอดช่วงซัมเมอร์ 2020 แน่นอน เพราะเรียนบรูสเตอร์ตกเป็นความสนใจของอาร์เซนวิลล่า ไบรตัน นิวคาสเซิล คริสตัลพาเลซและฟูลแลมต้องการดึงตัวไปล่าตะข่าย โดยดาวยิงในวัย 20 ปีนะครับผลงานโดดเด่นระหว่างครึ่งหลังซีซั่น 2019 ถึง 2020 ระหว่างเล่นยืมตัวกับสวอนซีซิตี้เมื่อเขาทำไปถึง 11 ประตูจากการลงสนาม 22 นัดในระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพ ทั้งนี้สิงห์เมืองอาจคือค่ายที่อยากได้เรียนบรูสเตอร์มากที่สุดมีความพยายามเจรจาตั้งแต่ซีซั่นที่แล้วแต่ลิเวอร์พูลมองว่าการลงไปเสริมกระดูกในลีกรองเกิดผลประโยชน์มากกว่าล่าสุดนะฮะบรูสเตอร์ที่เข้าร่วมแคมป์ปรีซีซั่นกับลิเวอร์พูลที่ออสเตรียก็ได้ให้สัมภาษณ์กับพอดแคสต์ The Beautiful Game ว่าอยากสู้แย่งตำแหน่งตัวจริงภายในทีมหงส์แดงความต้องการที่สุดของตัวเองคือการลงเล่นกับลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าอยากสู้เพื่อตำแหน่งเพื่อลงสนามรีอานสถาลบใครบ้างไม่ต้องการเล่นเกมเหย้ากับทีมแชมป์เก่าถามใจผมผมก็ไม่อยากไปเล่นแบบยืมตัวแต่หากนั่นคือทางเลือกที่ดีที่สุดต้องออกไปเก็บประสบการณ์หาโอกาสลงสนามจริงๆจังๆก็คงยอมรับได้ทั้งที่ความจริงแล้วผมอยากเล่นให้กับลิเวอร์พูลใจจะขาดอยากเป็นหอกตัวเป้าให้กับพวกเขาท่านี้ก็มีคิวไปร่วมแคมป์ปรีซีซั่นจะซ้อมให้หนักบอสสั่งอะไรก็ได้กับผมเหมาะสมกับนายรวมถึงหากลูกพี่ให้อยู่ต่อหรือออกไปเล่นแบบยืมตัวก็พร้อมรับคำบัญชาโดยปัจจุบันนะฮะลิเวอร์พูลมีกองหน้าตัวหลักก็คือโรเบโต ฟูมิโนซึ่งว่ากันว่าทาคุมิ มินามิโนะจะมาเป็นตัวสำรองให้นะฮะดังนั้นเรียน บรูสเตอร์อาจจะต้องไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์อีกสักปีแล้วนะฮะ แต่เจ้าหนูก็ออกมาบอกแล้วนะครับว่าพร้อมรับคำสั่งของลูกพี่ใหญ่หรือว่าเจ้านายนะฮะไป ทำอะไรก็จะทำนะฮะน่ารักจริงๆนะจ๊ะ คุณภาพนิโคยันติโกอาคันโตรามีทักษะการจ่ายบอลที่เหนือกว่าแข้งลิเวอร์พูลทุกคน สตีฟนิโคลกับตำนานแบ็คขวาเลือดหงส์แดงลิเวอร์พูลยืนยันว่าติโกอาคันโตราเป็นมิดฟิลด์ที่มีทักษะการจ่ายบอลที่เหนือกว่านักเตะของลิเวอร์พูลในชุดปัจจุบันทุกคนแต่ถ้าย้ายมาจริงๆต้องเรียนรู้การเล่นเพรสซิ่งตามปรัชญาเจอร์เก้นคล็อปให้ถ่องแท้ด้วยเช่นเดียวกัน ทักษะการจ่ายบอลของติโกอาคันโตราสูงมากจนหาคนมาเปรียบเทียบได้ยากแต่ปัจจุบันก็คือรูปแบบการเล่นของแผงมิดฟิลด์ลิเวอร์พูลที่เน้นไล่กดดันเพื่อแย่งบอลกลับขึ้นมาและเล่นสวนกลับด้วยความไวปานสายฟ้าแลบ ฉะนั้นต้องใช้พละกำลังงานเยอะกว่าปกติหลายเท่าเจ้าตีนโตกล่าวกับ ESPN Sport อย่างไรก็ตามนะครับด้วยความที่ไม่มีใครภายในทีมลิเวอร์พูลในชุดปัจจุบันนั้นจ่ายบอลได้แม่นยำเท่าติโก้อีกแล้วทั้งลูกจ่ายสั้นลูกจ่ายยาวผมจึงเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปจะสามารถหาสูตรที่ลงตัวให้กับเขาได้หากมีการเซ็นสัญญากันจริงๆแต่สุดท้ายก็ไม่ว่าใครก็ตามที่ย้ายเข้ามาสู่ในระบบของลิเวอร์พูลจะต้องปรับสไตล์การเล่นให้เล่นเกม counter pressing ได้อย่างสมบูรณ์แบบอีกด้วยซึ่งนั่นคือหนทางเดียวที่จะช่วยให้ติอาโก้ยึดตำแหน่งตัวจริงได้สำเร็จนะครับ ผวาทั้งลีกฟาบิโอลั่นจะยกระดับฟอร์มการเล่นให้โหดขึ้นภายในปีที่ 3 กับลิเวอร์พูลฟาบิโอการรับเชิงสูงของลิเวอร์พูลประกาศเสียงดังฟังชัดว่าในฤดูกาลหน้าตนจะยกระดับฟอร์มการเล่นให้ดีขึ้นกว่า 2 ซีซั่นก่อนเพื่อช่วยตนสกัดและลากความสำเร็จมาเพิ่มอีกให้ได้ ผมเป็นคนที่มีความทะเยอทะยานอยากสร้างผลงานให้ดีอยู่ตลอดเวลาฉะนั้นจะต้องเรียนรู้ว่าจะต้องทำอะไรบ้างเพื่อให้ไปถึงจุดนั้นหมอปลากล่าวกับเว็บไซต์สโมสร 2ฤดูกาลแรกในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลก็ถือว่าประสบความสำเร็จพอสมควรทั้งเรื่องการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมและฟอร์มส่วนตัว ซึ่งนั่นก็คือสัญญาณที่เป็นบวกที่ทำให้รู้ว่าในซีซั่นใหม่นี้คุณภาพคับแคบกว่าเดิมอย่างแน่นอน ลิเวอร์พูลเป็นทีมที่มีความพิเศษมากวันแรกที่ผมย้ายเข้ามาทุกคนให้ความช่วยเหลืออย่างจริงจังไม่มีวางมาดใส่กันเลยแม้แต่นิดเดียวโดยปัจจุบันแอนฟิลด์กลายเป็นบ้านหลังที่2ที่อยู่ได้อย่างผ่อนคลายสุดๆไปแล้วนะฮะโอ้โห นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 19 สิงหาคมนะครับส่วนข่าวลิเวอร์พูลนะฮะของพวกเราติดโควิดอยู่1รายเดี๋ยวมาติดตามช่วงเย็นนะครับว่าจะเป็นใครนะฮะช่วงสายๆน่าจะมีข่าวออกมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้นะฮะโดยสื่ออีกสื่อหนึ่งบอกว่าเป็นดีว็อกโอริกี้นะครับโดยแฟนๆก็งงอยู่เหมือนกันนะครับ ดีว็อกโอริกี้เป็นเทพไม่ใช่คนนะฮะจะติดโควิด -19 ได้อย่างไรนะฮะโอ้โห อันนี้ก็คอมเมนต์มาหยอกล้อกันกับผมนะฮะ ก็อย่าลืมนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ทันข่าวลิเวอร์พูลไม่ตกข่าวลิเวอร์พูลจากช่องชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลทุกเช้าเลยนะครับผมนำเสนอให้กับพวกท่านเองนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาพูดคุยและก็ไลฟ์สดกันหน่อยนะครับคิดถึงคิดถึงนะฮะชอบกดไลค์ช่วยกดแชร์แล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
Stories they come from the heart. Glue me together and tear me apart.